限りない夢を銀河に散りばめた。手を伸ばした空、誰よりも遠く。
ข้าคือขุนนางชั่วแห่งอาณาจักรดวงดาว บทพิเศษแผนสร้างฮาเลมของเลียม สิ่งที่จำเป็นต่อเจ้าแคว้นโฉดคืออะไร เงิน ความรุนแรง และผู้หญิงไงล่ะ เลียม ในตอนนี้ที่ได้ไอเทมสุดโกง ชื่อกล่องแปรธาตุมา เลยไม่ต้องทรมานกับหนี้สินอีกแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทอง ข้อหนึ่งเคลียร์แล้ว ด้านความรุนแรงก็เรียนวิชาดาบแสนวิเศษที่ชื่อวิชาอิเซนจนรู้แจ้ง ไม่สิ ตอนนี้ยังอยู่กลางทาง แต่น่าจะมีพลังพอกับอัศวิน ถ้าอย่างนั้นข้อสองก็เคลียร์ ปัญหาที่เหลือมีแค่ผู้หญิงสินะ เลียมพึมพำเช่นนั้น ด้วยเหตุฉะนี้ เลียมจึงเตรียมห้องห้องหนึ่งไว้ในคฤหาสน์หลังใหม่ของตัวเอง ห้องอันกว้างขวางที่มองแวบแรกคือห้องสำหรับเข้าเฝ้าพระราชาที่โผล่ในเกม อาร์ พี จี ด้านในสุดจัดเตรียมเก้าอี้อันหรูหราสำหรับฉันไว้ มีเสาคานสวยสง่าอย่างพร่ำเพรื่อคอยค้ำจุนเพดานสูง และในห้องที่กว้างขวางโดยใช่เหตุก็ทำสระว่ายน้ำไว้ด้วย อยากให้คิดเสียว่าเป็นสระที่มีกระแสน้ำไหลในห้องยาวเป็นแนวตั้ง ถ้าพูดเรื่องเจ้าแคว้นโฉดก็ต้องสุรานาลีห้องที่ฉันผู้นึกถึงอิมเมจเช่นนั้นได้เตรียมเอาไว้ คือสถานที่ให้เหล่าสาวงามในชุดว่ายน้ำซึ่งปฏิบัติเหมือนฉันเป็นราชาได้มาละเล่นกัน เลยสร้างให้หรูหราพร่ำเพรื่อเชิญอามากิกับไบอันมาเพื่อเปิดตัวแต่ปฏิกิริยาตอบสนองของทั้งคู่กับแย่ท่านเลียมสร้างของไม่จำเป็นขึ้นมาอีกแล้วสินะคะ ท่านเลียม ห้องแห่งนี้เป็นห้องอะไรหรือครับ ไบอันผู้นี้ไม่เคยได้ยินว่ามีห้องแบบนี้ด้วยนะครับ อามากิและไบอันกล่าวถามกับเลียมเช่นนั้น ก็นะ ถ้าเจ้านายพูดว่าอยากสร้างห้องฮาเลมก็ธรรมดาละที่จะมึนงงกันทว่าฉันไม่แคร์หรอก เพราะไงซะฉันก็เป็นเจ้าแค้นโฉดนี่นะ เลียมจึงกล่าวออกไปว่า ห้องนี้นะหรอ เป็นห้องไว้บันดาลฝันของฉันไงล่ะ ฉันเกือบดิ้นเพราะท่าทีเอียงคอน้อยๆ อย่างน่ารักของอามากิ ฝันเหรอคะ ใช่แล้ว เป็นห้องที่ใช้เพื่อทำฝันที่ฉันวาดไว้ให้เป็นจริงไงล่ะ รู้จักคำว่าบ่อสุราป่าเนื้อสินะ เลียมถามกับอามากิไปเช่นนั้น ไบอันเอามือแตะคางและกล่าวว่าเคยได้ยินอยู่นะครับฉันจะทำให้มันเป็นจริง เอาเหล้าเติมสระน้ำ เอาเนื้อมาแขวนที่เสา และสร้างบ่อสุราป่าเนื้อขึ้นมา และพาสาวงามมาเรียงรายสร้างเป็นฮาเร็มของฉันไงล่ะเลียมกล่าวเช่นนั้นพอผายมือออกหัวเราะลั่นเหมือนคนบ้าทั้งอามากิกับไบอันก็มองฉันด้วยสายตาเย็นชาเฮ้อคงธรรมดาละที่เจ้าพวกนี้จะไม่เข้าใจกันอามากิมองฉันหลังจากนั้นก็หันสายตาไปยังสระที่ยังไม่เติมน้ำคุณท่านหากเติมสระด้วยสุราพอแอลกอฮอล์ออกฤทธิ์มันจะอันตรายนะคะเอ๊ะเลียมตอบกับอามากิไปเช่นนั้นจากตำนานของตี้ซินโจหวังกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชางซึ่งสั่งให้สร้างจิ้วซือหลัวหลินหรือบ่อสุราป่าเนื้อขึ้นในวังโดยขุดสระเหล้าขนาดใหญ่และสร้างสวนซึ่งเอาเนื้อสัตว์ไปแขวนไว้ตามต้นไม้ว่ากันว่าสามารถใช้จัดเลี้ยงผู้คนได้ถึง สามพัน คนเลยเลียมคิดเช่นนั้นอย่างแรกคือจะเติมสระด้วยสุราไปทำไมหรอคะหรือว่าจะใช้ดื่มหรอคะสกปรกนะคะอามากิกล่าวถามเลียมเช่นนั้นฉันเลิกลักทางตอบข้อกังขาอันแสนธรรมดาของอามากิแน่นอนฉันเองก็คิดหลายๆอย่างไว้แล้วมะไม่เป็นไรหรอกติดเครื่องบำบัดไว้แล้วนี่แล้วก็คิดว่าคงไม่ค่อยดื่มหรอกเลียมกล่าวเช่นนั้นพอคิดดูดีๆเราจะดื่มเหล้าในบ่อที่มีคนลงไปแช่หรอไม่หรอกนะแล้วก็แทนที่จะเอาแก้วตักเหล้าที่อยู่ในสระสู้ดื่มตามปกติดีกว่าเป็นไหนๆหากเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ในอาคารนี้สารประกอบแอลกอฮอล์ก็จะถูกกำจัดจนกลายเป็นน้ำธรรมดานะคะเอ๊ะเลียมตกใจกับคำพูดของอามากิเช่นนั้นอามากิเอ่ยตันกะอันถูกต้องใส่เลียมที่กำลังตกใจเดิมทีทำไมต้องทำเป็นสระด้วยหรอคะหากใส่สู้ใส่เป็นน้ำจะปลอดภัยกว่าใส่สุราไปก็เดี๋ยวกลายเป็นน้ำอยู่ดีค่ะต่อให้ปิดเครื่องบำบัดเพื่อคงให้เป็นสุราก็จะเกิดปัญหาด้านสุขภาพอยู่ดีนะคะอามากิกล่าวเช่นนั้นได้ยินเช่นนั้นไบอันก็กำมัดและกล่าวว่าเรื่องแบบนั้นไบอันผู้นี้ไม่มีทางยอมแน่ครับว่าแต่เอาเนื้อมาแขวนนี่มันหมายความว่ายังไงครับท่านเลียมข่าวนี้เป็นไบอันเริ่มโน้มน้าวฉันฉันจึงตอบไปว่าชะช่างเถอะนาอีแค่เนื้อปล่อยให้แขวนแขวนไปเหอะมิได้นะครับว่าแต่คิดจะทำยังไงกับเนื้อขาดสุขอนามัยเช่นนั้นกันครับจะกินหรอครับหากจะกินกรุณาทานของที่ผ่านการจัดการมาอย่างดีเถอะครับไบอันกล่าวเช่นนั้นพอพูดมาไอ้บ่อสุราป่าเนื้ออะไรเนี่ยมันก็ชักแมงแมงแฮะใช่แล้วครับกรุณา อย่าทำเรื่องเช่นนั้นเถอะครับไบอันตอบกับเลียมไปเช่นนั้นเจ้าแคว้นโฉดต้องทำเรื่องไร้ประโยชน์สิจะไร้ประโยชน์หรือสกปรกฉันก็บันดาลฝันของตนให้เป็นจริงที่นี่ให้ได้แม้จะถูกอามากิกับไบอันห้ามปรามฉันก็จะสร้างฮาเลมขึ้นมาให้ดูแต่ฉันไม่ล้มเลิกความฝันจะมีฮาเลมหรอกนะจะเอาสาวๆมาเล่นห้อมล้อมกันที่นี่แน่ๆเลียมกล่าวเช่นนั้นเสียงของฉันก้องสะท้อนดังกังวานชัดในห้องกว้างเจ้าพวกนี้คงไม่เข้าใจแน่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ยอมแพ้เรื่องฮาเลมหรอกอามากิได้ยินเสียงร้องจากจิตใจของฉันจึงตอบสนองเกินความคาดหมายว่าก็ดีไม่ใช่หรอคะเอ๊ะได้งั้นเหรอเลียมตอบกับอามากิไปเช่นนั้นนึกว่าจะโดนบอกไม่ให้ทำฮาเลมแต่กลับยอมกันง่ายๆเล่นเอาทำตัวไม่ถูกเลยทั้งที่ไม่ยอมเรื่องเหล้ากับเนื้อแท้ๆมันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยเลียมคิดในใจเช่นนั้นฉันเหลือบดูสีหน้าอามากิแต่ก็ไม่เปลี่ยนไปจากปกติเลยได้จริงๆเหรองั้นสร้างนะจะสร้างฮาเลมขึ้นตามที่บอกเลยนะเลียมกล่าวถามไปเช่นนั้นถามย้ำไปปฏิกิริยาของอามากิก็ไม่เปลี่ยนกับกันเป็นไบอันที่องค์ลงเดิมทีท่านเลียมก็เป็นเจ้าตระกูลนี่เป็นผู้ปกครองดวงดาวแห่งนี้และเป็นเขานะครับจะมีฮาเลมก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับอะโอ้เลียมตกใจคำพูดของไบอันเช่นนั้นความไม่พอใจที่มีต่อฉันมันทะลักออกมาหรือยังไงไบอันจึงเหวี่ยงกำปั้นและสาธยายอย่างเล่าร้อนไบอันผู้นี้เป็นห่วงมากเลยครับที่ท่านเลียมขยันขันแข็งเกินไปคิดว่าท่านยังเยาว์วัยเลยไม่สนใจเพศตรงข้ามแต่กลับติดกับดักน้ำผึ้งไม่ได้ความตั้งหลายครั้งไบอันกล่าวเช่นนั้นเดี๋ยวเหอะฉันไปติดไอ้กับดักน้ำผึ้งเมื่อไหร่กันเล่าเลียมคิดในใจเช่นนั้นและกล่าวว่าเฮ้ย ฉันเปล่าติดไอ้กับดักน้ำผึ้งนะลืมร้อยเอกหน่วยช่างนี่อัดไปแล้วหรอครับคนที่ให้ซื้อยานจากโรงงานยุทโธปกรณ์ที่เจ็ดเพื่อร้อยเอกคนนั้นคนเดียวมันท่านเลียมนะครับไบอันตอบกับเลียมไปเช่นนั้นพระพูดมามันก็ใช่ซื้ออะไรหลายๆอย่างจากนิอัดมาพอสมควรก่อนหน้านี้นิดหน่อยก็เพิ่งซื้อยานลบนี่นะทะขอโทษแล้วกันยิ่งกว่านั้นคือฉันสร้างฮาเลมได้สินะงั้นสร้างนะเฮ้ยเลียมกล่าวเช่นนั้นไบอันกำลังทำหน้าแบบว่าพูดอะไรเอาปานนี้วะแล้วยืดหลังและเข้ามาโน้มน้าวฉันหากเป็นปกติท่านเลียมจะมีสตรีที่เป็นคู่ครองแล้วก็ไม่แปลกครับหากเกิดอะไรขึ้นกับท่านเลียมไปตระกูลนี้ได้จบเห่แน่ครับเพื่อการนั้นอาจจะเร็วไปหน่อยแต่ก็จำเป็นต้องมีผู้สืบทอดแล้วนะครับไบอันกล่าวเช่นนั้นจู่ๆมาบอกให้มีลูกแต่ฉันเพิ่งจะบรรลุนิติภาวะนะเฮ้ยในโลกแห่งนี้คือเป็นวัยที่ยังถูกปฏิบัติเป็นเด็กอยู่ลูกน่ะเร็วเกินไป ยิ่งกว่านั้นยังไม่ทันฝึกเสร็จเลยยังไม่ถูกยอมรับว่าเป็นขุนนางเต็มตัวหรอกเลียมจึงกล่าวออกไปว่าข้ามไปไกลเกินมั้งไม่ครับตอนนี้จำเป็นต้องคัดสรรผู้สืบทอดแล้วครับสมมุติว่าท่านได้เลือกคุณนายอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอให้ผู้คัดเลือกท่านอื่นๆก่อตั้งตระกูลสาขาของตระกูลเราก็ได้ครับตระกูลบันฟินในตอนนี้ยังไม่มีตระกูลสาขาเป็นเรื่องเป็นราวสักตระกูลเลยนะครับไบอันตอบกลับเลียมไปเช่นนั้นมีหลายอย่างที่อยากพูดแต่ไม่มีกระทั่งตระกูลสาขาเนี่ยตระกูลบันฟินจบเฮไปนานแล้วละพูดในแบบของเกมคือในสภาพที่เครดิตเป็นศูนย์เป็นสถานการณ์ที่หากพลาดแม้แต่หนเดียวก็ game over เป็นตระกูลที่ไร้ทางเยียวยาจริงๆแฮะทำประทับใจเลยว่ายังอุตส่าห์รอดมาได้จนฉันเกิดมาเนี่ยนั่นไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อยนะเพราะอย่างนั้นครับจึงอยากขอให้ท่านเลียมเตรียมผู้สืบทอดเดี๋ยวนี้ทันทีครับไบอันตอบกับเลียมไปเช่นนั้นระยะนี้คนมักจะทำปฏิสนธิเทียมและเลี้ยงลูกไว้ในหลอดทดลองกันแต่เป็นที่ยอมรับกันว่าพื้นฐานแล้วการเลี้ยงดูทารกไว้ในท้องของแม่ย่อมดีกว่าไม่รู้รายละเอียดหรอกอามากิกล่าวถึงฮาเลมแทนไบอันที่กำลังของขึ้นว่ากล่าวง่ายๆคือไม่มีปัญหาฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจค่ะไม่มีปัญหางั้นหรอค่ะแค่ห้ามสร้างบ่อสุราป่าเนื้อเพราะไม่ถูกสุขอนามัยห้ามเรื่องนั้นเองหรอกเหรอเลียมถามกับอามากิไปเช่นนั้นนึกว่าจะปฏิเสธแต่ดูท่าทั้งคู่จะเห็นด้วยเรื่องนี้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของเลียมคิดว่าจะโดนดุแบบจะลุ่มหลงในตัณหาไม่ได้นะครับเสียอีกแต่ก็นะถ้าได้ก็ไม่มีปัญหาฉันจะเป็นเจ้าแคว้นโฉดขนาบสาวงามเล่นสนุกกับมันที่นี่ละดีละถ้าอนุมัติแบบนั้นก็จำเป็นต้องควรหาสาวงามมาเดี๋ยวนี้แต่ยังไงตอนแรกฉันก็ควรเลือกอย่างระมัดระวังทีละคนทีละคนพอกำลังเพ้อเช่นนั้นไบอันก็ทักให้รอก่อนช้าก่อนครับท่านเลียมอะไรเล่าเห็นด้วยจนถึงตอนนี้แล้วจู่ๆจะมาบ่นงั้นหรอเปล่าครับไม่ใช่อย่างนั้นครับเห็นพูดถึงฮาเลมจึงอยากถามว่าท่านคิดจะสร้างระดับประมาณไหนครับไบอันถามเลียมไปเช่นนั้น เจ้าพวกนี้คงคิดอยู่ในตัวเลขความเป็นจริงแง้มๆสิบคนก็จัดว่าเยอะแล้วนี่นะแต่ฉันเป็นเจ้าแคว้นโฉดฝันต้องใหญ่พิษเพื่อทำให้พวกประชาชนต้องทรมานโดยใช่เหตุมีร้อยคนน่าจะดีกว่าร้อยคนฉันจะมีร้อยคนร้อยคนงั้นเหรอครับไบอันตกใจเบิกตาโพงคงจะโน้มน้าวฉันละว่าถ้ามีขนาดนั้นต้องลำบากแน่แต่ฉันไม่คิดจะอ่อนข้อให้หรอกนะแค่ร้อยคนเองเหรอครับเอ๊ะอะไรนะเหตุผลที่ไบอันตกใจดูท่าจะคนละอย่างกับที่ฉันจินตนาการไว้แค่ร้อยคนจะดีหรอกเหรอครับไม่สิ มันก็ เยอะนี่เยอะใช่ไหมะอามากิเลียมกล่าวเช่นนั้นพอขอความช่วยเหลือจากอามากิเธอก็แสดงภาพฉายมากมายขึ้นรอบๆและเริ่มอธิบายถึงสถานะปัจจุบันของเลียมสิ่งที่ฉายอยู่คือหญิงสาวจำนวนมากเป็นโปรไฟล์ด้านนี้คือผู้สมัครที่ฉันถือวิสาสะจัดหามาค่ะถึงเช่นนั้นก็มีจำนวนถึง หนึ่งหมื่น คนค่ะตั้งใจว่าอย่างน้อยๆจะต้องเชิญมายังคฤหาสน์สัก หนึ่งพัน คนค่ะ หนึ่งพัน คนเลียมถามกับอามากิไปเช่นนั้นเลขคนละหลักของแท้ว่าแต่ฉันคนเดียวรับมือกับคนจำนวนขนาดนั้นไม่ไหวหรอกพวกแกบ้าหรือเปล่ามีขนาดนั้นไปก็เปล่าประโยชน์เถอะเลียมกล่าวเช่นนั้นไบอันเข้ามาโน้มน้าวเลียมด้วยหน้าตาจริงจังเดิมทีเนื้อหาที่คุยมันก็ฮาเลมของฉันพอโดนคุยถึงเรื่องนั้นกันจริงๆจังๆคืออายน่าดูเลยละไม่ใช่เรื่องมากน้อยหรอกครับเอาเป็นว่าการจัดหาสตรีที่ท่านเลียมชมชอบคือเรื่องสำคัญฟังนะครับท่านเลียมสิ่งสำคัญไม่ใช่กล่องแต่เป็นของที่อยู่ด้านในนะครับไบอันกล่าวเช่นนั้นกล่องความหมายในกรณีนี้คือห้องที่ฉันทำไว้สินะคือกำลังพูดว่าแทนที่จะเตรียมห้องสำหรับทำฮาเลมให้หาด้านในของหญิงสาวมาก่อนแต่พันคนมันเยอะไปมั้งท่านเลียมผู้ต่อให้ผ่านไปเท่าไหร่ก็ไม่ยอมพาสตรีเข้าคฤหาสน์ต่างหากครับที่ผิดบอกว่าจะทำฮาเลมถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีสตรีสักคนเลยไม่ใช่หรอครับตลกเหอะมีอามากิอยู่นี่ไงเลียมตอบกับไบอันไปเช่นนั้นไบอันทำหน้าลำบากใจให้คำตอบของเลียมและหันไปขอความช่วยเหลือจากอามากิอามากิอึ้งอยู่เล็กน้อยจึงกล่าวว่าคุณท่านฉันให้กำเนิดบุตรไม่ได้นะคะเรื่องนั้นไม่เกี่ยวสักหน่อยเลียมตอบกับอามากิเช่นนั้นพอฉันตอบกลับไปตรงๆไบอันก็เอามือปิดหน้าและร้องไห้แบบนั้นก็แย่สิครับอย่างน้อยอย่างน้อยหากยอมหาสตรีที่ถูกใจไว้เคียงข้างหลายๆคนไบอันผู้นี้จะได้หมดห่วงเสียทีหนวกหูเฟยฉันให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณไม่ยอมอ่อนข้อให้หรอกนะถ้าเช่นนั้นต่อให้ผ่านไปสักเท่าไหร่ก็สร้างฮาเลมไม่ได้สักทีไม่ใช่หรอครับโอกาสนี้ทั้งทีอย่างน้อยรับสัมภาษณ์ผู้ประสงค์เข้ามาสมัครเสียหน่อยเถอะครับไบอันตอบกับเลียมไปเช่นนั้นพอฉันบอกว่าอยากได้สนมหรือชายาก็ดูเหมือนจะมีพวกหญิงสาวชอบของแปลกที่ยินดีเสนอตัวด้วยแต่แบบนั้นไม่ได้หรอกฉันเป็นเจ้าแคว้นโฉดจะได้หญิงสาวที่อิดออดไว้เคียงข้างนิตคุเคยพูดไว้ว่าพวกชั่วในโดจินสิมักจะทำอย่างนั้นแนวตีท้ายครัวสินะเลียมคิดในใจเช่นนั้นชาติก่อนก็โดนตีท้ายครัวมาชาตินี้เลยอยากผันตัวไปอยู่ฝ่ายตีท้ายครัวบ้างเพราะงั้นผู้หญิงแบบเข้ามาโลดเลยไม่ได้ความต้องการของฉันคือผู้หญิงที่มีรูปโฉมดูดีใจกว้าง แล้วก็หากไม่ใช่คนที่ไม่โอนอ่อนตามฉันก็ไม่ยอมรับเด็ดขาดเลียมกล่าวเช่นนั้นไบอันทำหน้าสิ้นหวังพร้อมกล่าวว่านี่ตั้งใจจะสร้างฮาเลมจริงๆหรือเปล่าครับเดิมทีผู้ปกครองดวงดาวนี้ก็คือท่านเลียมนะครับหากท่านเลียมเรียกหาสตรีส่วนใหญ่ก็พร้อมยักหน้ารับอยู่แล้วครับไบอันกล่าวเช่นนั้นอามากิเองก็เห็นด้วยกับความเห็นของไบอันเธอกล่าวว่าก็คุณท่านเป็นที่นิยมนี่คะไม่ว่าหน้าไหนก็มีแต่พวกบ้างั้นหรอไม่เห็นเข้าใจความหมายที่เชิดชูคนชั่วอย่างฉันเลยแต่พอเป็นอย่างนั้นก็ยากแฮะให้ปิดตาเลือกสมาชิกฮาเลมจากในแคว้นเนี่ยไม่ไหวมั้งเลือกเอาจากในแคว้นก็ไม่ได้หรือเลียมกล่าวถามเช่นนั้นพอฉันพึมพำเช่นนั้นไบอันกับอามากิก็หลีตามองมาท่านเลียมน่ากังขานะครับว่าตั้งใจจะสร้างฮาเลมขึ้นจริงๆไหมไบอันผู้นี้เริ่มเป็นห่วงขึ้นมาแล้วครับไม่แต่ต้องเหล่าคนใช้ในคฤหาสน์ด้วยนี่คะอย่างน้อยก็อยากให้แตะต้องหลายๆคนหน่อยค่ะไบอันและอามากิกล่าวเช่นนั้นมันต้องไม่อยู่แล้วดิฉันจะสร้างฮาเลมขึ้นมาให้ดูฮาเลมที่ใครสักคนหามาให้น่ะขอบายนะแล้วก็จบเล่มที่หนึ่งของนิยายเรื่องข้าคือขุนนางชั่วแห่งอาณาจักรดวงดาวแล้วก็จบซีซั่นหนึ่งกันไปแล้วนะครับและตอนนี้ก็เป็นตอนส่งท้ายในอนิเมะแล้วสำหรับตอนต่อไปจะเป็นซีซั่นสองฝากเพื่อนๆรอติดตามและให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย